สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ Toyota Vios นะครับสวยๆ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ราคาถูกสุดในตลาดเลยนะครับ 364,000 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดสดได้นะครับ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญคันนี้นะครับ นอกจากเป็นรถเดิมๆนะครับ คุณภาพแล้วก็ใหม่กริบเลยนะฮะเลขไมล์นะครับเพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ประมาณ 65,000 กิโลนะครับ สนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ รถดีๆ แบบนี้นะครับ Vios ประหยัดขึ้นชื่อว่าประหยัดแล้วก็ทนทานมากๆนะครับ ภายในนะครับสวยใหม่กริบเลยนะเพื่อนๆนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะฮะสนใจรีบทักแอดมินเข้ามาได้นะครับผมนะครับ รถดีๆ แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับไมล์น้อยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ สนใจ แอดไลน์หรือว่าโทรมาที่ 0885845375 นะครับ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หากใครที่ชมในช่องนี้อยู่อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ รถดีรถสวยรถถูกนะครับ อย่าลืมที่รถมือ2 Channel นะครับ สวัสดีครับ